คุณเคยเชื่อไหมว่าความรักสามารถรอได้ข้ามกาลเวลา ในสวนลับหลังบ้านที่เงียบสงบ แต่แฝงไปด้วยความลับของคุณลุงประวิทย์หญิงสาวคนหนึ่งบังเอิญเปิดประตูที่ไม่ควรถูกเปิด และสิ่งที่เธอพบในสวนไม่ได้มีแค่ดอกมะลิ แต่คือความรักที่ไม่เคยจากไป เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่าบางครั้งวิญญาณ ก็แค่รอใครสักคน มาฟังเสียงหัวใจของมันอีกครั้ง ในเช้าวันที่อากาศชื้นและมีกลิ่นหญ้าสด เมย์เดินผ่านรั้วไม้เก่าที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น เธอเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านใหม่ข้างๆสวนของคุณลุงประวิทย์ชายสูงวัยที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวของเขามากนัก เสียงนกร้องประสานกับเสียงน้ำหยดจากใบไม้ กลิ่นดินหลังฝนตกอบอวลอยู่ในอากาศ เมย์หยุดยืนมองเห็นประตูเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังพุ่มดอกมะลิ มันดูเหมือนจะไม่เคยเปิดมานานหลายปี แต่บางอย่างในใจเธอกลับรู้สึกถูกดึงดูด มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะผลักบานประตูไม้ เสียงเอี๊ยดเบาๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของเช้า ข้างในสวนมีแสงแดดลอดผ่านต้นไม้สูง ใบไม้เต้นระบำช้าๆตามแรงลม กลิ่นหอมแปลกๆลอยมาแตะจมูก มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ แต่เป็นกลิ่นหวานปนขมเหมือนน้ำผึ้งเก่าผสมกับกลิ่นไม้ผุ ตรงกลางสวนมีโต๊ะไม้กลม บนโต๊ะมีแจกันดอกไม้แห้งและกรอบรูปเล็กๆ เมย์ก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ ภาพในกรอบเป็นหญิงสาวยิ้มหวาน ใบหน้าคล้ายเธอราวกับเงาสะท้อนในกระจก เมย์ชะงักหายใจติดขัด แสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้เริ่มสั่นไหวเหมือนสั่นตามจังหวะหัวใจของเธอ จากด้านหลัง เสียงไม้แห้งหักดังแกรก เมย์หันขวับ คุณลุงประวิทย์ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ หนูเข้ามาได้ยังไง เสียงของเขาเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เมย์ถอยหลังหนึ่งก้าวค่ะ ขอโทษค่ะหนูแค่เห็นประตูเปิดอยู่ คุณลุงเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าของเขากระทบพื้นดินเสียงเบา ไม่มีใครเปิดประตูนี้ตั้งแต่เธอตาย คำพูดนั้นทำให้เลือดในร่างของเมย์เย็นเฉียบ เธอมองกลับไปที่กรอบรูป หญิงสาวในภาพยังคงยิ้ม แต่ดวงตาในรูปเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ เสียงลมพัดแรงขึ้น กลีบดอกไม้แห้งปลิววนรอบตัว เมย์รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังเธออีกคนหนึ่ง หัวใจเต้นถี่ เธอหันกลับไปอย่างช้าๆ และเห็น หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้า ผมของเธอยาวสลวยแต่เปียกชื้นเหมือนเพิ่งลุกขึ้นมาจากน้ำ กลิ่นหอมหวานจากดอกไม้รอบตัวกลายเป็นกลิ่นอับของความชื้นและเน่าเปื่อย แสงแดดในสวนเริ่มหม่นลง เหมือนมีหมอกบางๆลอยเข้ามาปกคลุมทุกอย่าง เมย์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เธอกระพริบตา แต่ร่างนั้นยังอยู่ตรงหน้า หญิงสาวยิ้มช้าๆ ริมฝีปากของเธอขยับ แต่ไม่มีเสียงใดออกมา คุณลุงประวิทย์นิ่งงัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า และบางอย่างที่คล้ายความกลัว เธอกลับมาอีกแล้วเขาพูดเบาๆ เสียงนั้นสั่นเหมือนคนที่เก็บความลับไว้นานเกินไป เมย์มองใบหน้าของหญิงสาวตรงหน้าอีกครั้ง รอยยิ้มเหมือนเดิม แต่ดวงตาเริ่มเอ่อด้วยน้ำตา หยดน้ำตานั้นกลายเป็นสีดำ หยดลงบนดินแล้วค่อยๆซึมหายไป คุณลุงเธอคือใครคะ เสียงของเมย์แทบไม่ออกจากลำคอ คุณลุงประวิตรหันมาช้าๆ หลานลุงชื่อเมย์เหมือนหนู คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ เมย์ถอยหลัง มือสั่น สายตาเหลือบไปเห็นรอยขีดเล็กๆที่โต๊ะไม้ มันเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ด้วยมีด เมย์12 อากาศรอบตัวเย็นวูบ เสียงนกเงียบหายไปทันที มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอกับเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ หญิงสาวในชุดขาวค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของเธอไม่มีเสียง พื้นดินที่เธอเหยียบกลับชื้นเป็นรอยน้ำ เมย์ถอยจนหลังชนกับลำต้นไม้ใหญ่ มือของเธอสัมผัสกับเปลือกไม้เย็นเฉียบ คุณลุงประวิตรก้าวเข้ามาขวาง อย่าอย่าเข้าใกล้เธอ เสียงของเขาสั่นแต่เด็ดขาด หญิงสาวหยุด สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากเริ่มสั่น ทำไมถึงลืมสัญญา เสียงนั้นดังขึ้นในหัวเมย์ไม่ใช่ผ่านอากาศแต่ดังจากข้างในจิตใจ ภาพแวบหนึ่งปรากฏในหัว เด็กหญิงวิ่งเล่นในสวน เสียงหัวเราะก้องกังวาน และชายชราที่มอบดอกกุหลาบขาวให้เธอ เธอคือเมย์พูดไม่จบ หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เสียงของเธอสั่นไหวเหมือนแผ่วลมที่ลอดผ่านใบไม้ คุณลุงประวิตรน้ำตาคลอ มันเป็นอุบัติเหตุ ลุงไม่ได้ตั้งใจ หญิงสาวมองเขานิ่ง แต่เธอสัญญาว่าจะไม่ปล่อยฉันไว้คนเดียว อากาศรอบตัวเริ่มหนาวจับใจ กลิ่นหอมของมะลิเปลี่ยนเป็นกลิ่นควันและเหล็กไหม้ เมยกมือขึ้นปิดจมูก แต่กลิ่นนั้นยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ แสงอาทิตย์ดับวูบ ทุกอย่างในสวนกลายเป็นสีเทาเข้ม เสียงกระซิบดังรอบตัว หลายเสียงซ้อนกัน บางเสียงหัวเราะ บางเสียงร้องไห้ หญิงสาวในชุดขาวเอื้อมมือมาจับมือของเมย์สัมผัสนั้นเย็นจัดจนชา ภาพในหัวของเธอพรั่งพรูออกมา เธอเห็นบ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เห็นหญิงสาวคนหนึ่งหัวเราะอยู่ในอ้อมแขนของคุณลุง เห็นไฟลุกโหมในยามค่ำ เห็นร่างของใครบางคนล้มลงใต้ต้นมะลิ เสียงหญิงสาวดังขึ้นในใจ ช่วยฉันให้ได้พักเสียที เมสะดุ้งสุดตัว เธอพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของหญิงสาวแน่นราวกับโซ่เหล็ก คุณลุงร้องห้าม อย่าทำร้ายเธออีก แสงขาวจ้าพุ่งออกมาจากพื้นดิน เสียงแตกของแก้วดังทั่วสวน กรอบรูปบนโต๊ะแตกกระจาย ภาพถ่ายลอยขึ้นกลางอากาศ และรอยยิ้มของหญิงสาวในภาพเริ่มบิดเบี้ยวอย่างช้าๆ รอยยิ้มในภาพค่อยๆเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยว ดวงตาของหญิงสาวในภาพดำมืด เหมือนหลุมลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด สายลมในสวนพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน เสียงกิ่งไม้กระแทกกันดังสนั่น แต่เสียงเหล่านั้นกลับฟังเหมือนเสียงคร่ำครวญของใครบางคน เมหลับตาแน่น หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงร่างของเธอไปข้างหน้า แรงนั้นเย็น แต่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณลุงประวิทย์ยกมือขึ้น น้ำตาไหลรินลงข้างแก้ม พอดลูกลุงขอโทษ เสียงของเขาแตกพร่าเหมือนคนหมดแรง หญิงสาวในชุดขาวหยุดนิ่ง เธอหันมามองเขาช้าๆ แววตาที่เคยเศร้าเริ่มสั่นไหว ขอโทษแต่สายไปแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากรอบสวน เสียงนั้นไม่ใช่ของหญิงสาว แต่เป็นเสียงของเด็กเล็ก เสียงหัวเราะนั้นใสเหมือนระฆัง ทว่ามีบางอย่างในนั้นที่ทำให้ขนบนต้นคอของเมลุกชัน เมหันซ้ายขวา เธอเห็นเงาเด็กหญิงตัวเล็กๆวิ่งวนอยู่รอบต้นมะลิ เงานั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงร่างโปร่งใสสะท้อนแสงจางๆ ทุกครั้งที่เธอหันไปเงานั้นก็จะหายไป แต่เมื่อหันกลับมาอีกครั้งมันก็อยู่ตรงนั้น เธอจำฉันได้ไหมเสียงเด็กหญิงถามแผ่วเบา เมตัวสั่น ใครใครกัน เงาเด็กค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเริ่มชัดขึ้นในเงาแสง ใบหน้าที่เหมือนกับเมทุกประการ แต่ดวงตานั้นว่างเปล่าและเต็มไปด้วยน้ำตาดำ หนูชื่อเม เสียงนั้นพูดอย่างช้าๆ เหมือนเธอเลย หัวใจของเมหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจของเธอขาดห้วง ความทรงจำบางอย่างแล่นกลับมา ภาพบ้านเก่าในวัยเด็ก สวนที่เต็มไปด้วยกลิ่นมะลิ ชายชราที่คอยยิ้มอ่อนโยนให้ทุกเช้า ภาพนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นตัวเองในวัยเด็กวิ่งเข้ามาในสวน เห็นคุณลุงประวิทย์มอบดอกไม้ให้ แต่ในเงาหลังของภาพนั้น มีหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่มองด้วยสายตาเศร้าลึก เสียงของคุณลุงดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างเริ่มจากคำสัญญา เขามองไปที่หญิงสาวในชุดขาว ลุงสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หญิงสาวหลับตา น้ำตาไหลออกมาเป็นสีเทา แต่เธอทิ้งฉันไว้ในเปลวไฟ ทันใดนั้นพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เสียงเหมือนเปลวไฟลุกโชนดังขึ้นรอบสวน กลิ่นควันและไม้ไม่เริ่มแผ่กระจาย เงาไฟสะท้อนบนใบหน้าของทุกคน เมหันไปรอบตัว แต่ไม่เห็นทางออกอีกแล้ว คุณลุงทรุดลงคุกเข่า ลุงพยายามลืม แต่เธอไม่เคยจากไป เขายกมือขึ้นเหมือนจะสัมผัสอากาศ ทุกดอกมะลิที่ลุงปลูก คือคำขอโทษของลุง หญิงสาวในชุดขาวเดินเข้ามาใกล้ แสงรอบตัวเธอสั่นไหวราวกับเปลวไฟ คำขอโทษไม่อาจปลุกชีวิตที่ดับไปแล้ว เสียงของเธอเริ่มดังขึ้น แต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และรักที่ไม่เคยหายไป เมรู้สึกถึงบางสิ่งไหลเข้าสู่ร่างของเธอ เหมือนมีความทรงจำของใครอีกคนไหลรวมเข้ามา เธอเห็นหญิงสาวคนนี้ในอดีต เห็นตอนที่เธอยืนรอใต้ต้นมะลิในคืนฝนตก เห็นคุณลุงหนุ่มในวันนั้นถือโคมไฟมา เห็นทั้งคู่ยิ้มให้กัน และเห็นเปลวไฟลุกขึ้นจากห้องข้างใน เสียงกรีดร้องดังสะท้อนในหัว เมย์ทรุดลงกับพื้น มือของเธอแตะลงบนดินที่เย็นเฉียบ เมื่อเธอมองขึ้นมาอีกครั้ง หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้า และยื่นมือออกมาอีกครั้ง ถ้าเธอคือฉันเธอจะเข้าใจ เมย์มองดวงตานั้น เห็นทั้งความเศร้าความรักและความสูญเสีย เธอค่อยๆยื่นมือไปแตะ และในวินาทีนั้น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด ไม่มีลม ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจของเธอเอง แต่ในความเงียบนั้น เสียงกระซิบหนึ่งดังขึ้นข้างหู เบาเหมือนลมหายใจของใครบางคน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีก เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในใจของเมย์ เธอหันซ้ายขวา รอบตัวกลับว่างเปล่า สวนที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นมะลิและเสียงใบไม้ไหว กลายเป็นเพียงเงาสีเทา ต้นไม้ยืนเงียบเหมือนรูปปั้นที่หยุดหายใจ เมย์ยืนอยู่กลางวงกลมของแสงจางๆ มือของเธอยังลอยอยู่ในอากาศ ราวกับยังสัมผัสมือของใครบางคน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว คุณลุงประวิตรค่อยๆลุกขึ้น สีหน้าของเขาซีดขาว เธอไปแล้ว เขาพูดเบาๆ น้ำตาหยดลงบนดิน แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนเหมือนหยดลงบนผิวน้ำ เมย์มองเขา คุณลุงใครกันแน่ที่ไป ชายชรามองขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและโทษตนเอง คนที่ลุงรักที่สุด และคนที่ลุงฆ่าโดยไม่ตั้งใจ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงเข้ากลางใจ เมย์ถอยหลังไปหนึ่งก้าว เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบอยู่ใต้เท้า เมื่อก้มลงดู เธอเห็นพื้นดินที่เคยเป็นหญ้า เริ่มเปลี่ยนเป็นพื้นหินเย็น และตรงนั้นมีรอยแตกเล็กๆรูปวงกลม จากรอยแตกนั้น กลิ่นควันและกลิ่นเหล็กไม่เริ่มลอยขึ้นมาอีกครั้ง แสงสีส้มอ่อนๆส่องขึ้นจากใต้ดิน ราวกับมีไฟบางอย่างที่ยังไม่ดับมอด คุณลุงประวิตรทรุดตัวลง เขายกมือทั้งสองขึ้นพนม เธอยังไม่ไป เธอยังอยู่ที่นี่ เสียงของเขาสั่น เหมือนคนที่กำลังเผชิญกับบาปที่ตามหลอกหลอน เมหันมองรอบสวนอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอเห็นบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เงาของหญิงสาวในชุดขาวกำลังเดินวนอยู่รอบต้นมะลิ เงานั้นไม่มั่นคง บางครั้งจางหายบางครั้งกลับชัดเจนราวกับคนจริง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง สัญญาอย่าลืมสัญญา เมเริ่มหายใจถี่ สัญญาอะไร คุณลุงสัญญาอะไรคะ ชายชราหลับตาแน่น วันนั้นลุงบอกเธอว่าจะมาหาทุกเช้า จะรดน้ำต้นมะลิให้เหมือนเดิม แต่คืนนั้นมีไฟไหม้ เธอติดอยู่ในบ้าน ลุงพยายามเข้าไปช่วย แต่ทุกอย่างพังลงต่อหน้า เสียงของเขาสั่นจนแทบพูดไม่ออก ตั้งแต่นั้นมาลุงปลูกสวนนี้ เพื่อรอเธอกลับมาในสักวัน เมฟังเธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หญิงสาวในชุดขาวไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่ต้องการเพียงให้คำสัญญานั้นถูกทำให้สมบูรณ์ เพียงต้องการให้เขามาหาอีกครั้ง แสงใต้ดินเริ่มสว่างขึ้น รอยแตกขยายกว้าง กลีบดอกมะลิร่วงหล่นลงในแสงนั้น เหมือนถูกดูดหายไปช้าๆ และจากกลางรอยแยก มือของหญิงสาวในชุดขาวค่อยๆโผล่ขึ้นมา เมร้องเสียงหลง แต่คุณลุงกลับยิ้มบางๆ เธอมารับลุงแล้ว เขาก้าวไปข้างหน้า เท้าของเขาเหยียบลงบนรอยแตกที่เรืองแสง ดินสั่นสะเทือน เสียงคล้ายกระจกแตกดังสะท้อนทั่วสวน เมพยายามจะเข้าไปดึงเขา แต่แรงบางอย่างผลักเธอไว้ เหมือนกำแพงลมที่มองไม่เห็น เธอมองเห็นคุณลุงยื่นมือออกไป จับมือหญิงสาวที่โผล่ขึ้นมาจากรอยแตกนั้น ในวินาทีนั้น เปลวไฟสีทองสว่างวาบ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องไห้ของหญิงสาว แต่ไม่ใช่เสียงเศร้า เป็นเสียงแห่งการปลดปล่อย ทั้งคู่ค่อยๆจางหายไปในแสง เหลือไว้เพียงกลิ่นมะลิที่หอมอบอวลทั่วสวน แสงไฟดับลง รอยแตกปิดสนิท และทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบ เมยืนนิ่ง หัวใจยังเต้นแรง เธอมองไปที่โต๊ะไม้ กรอบรูปที่เคยแตกกลับสมบูรณ์อีกครั้ง ในภาพนั้น หญิงสาวในชุดขาวยิ้ม และข้างๆเธอมีชายชราคนหนึ่ง จับมือกันแน่น แสงแดดอ่อนส่องผ่านต้นไม้ กลิ่นดินหลังฝนหวนกลับมา สวนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เสียงหนึ่งยังคงก้องอยู่ในหัวของเมย์ขอบคุณที่ทำให้เราพบกันอีกครั้ง เมย์ยกมือแตะอก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอมองรอบสวน และเห็นดอกมะลิหนึ่งดอกบานขึ้นตรงหน้าเธอ สีขาวบริสุทธิ์ และตรงกลางดอกนั้น มีหยดน้ำใส เหมือนน้ำตาของคนที่จากไปนานแล้ว เธอก้มลงแตะเบาๆ ลมหายใจแผ่วผ่านริมฝีปาก แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของเธออีกครั้ง หนูเม เธอหันกลับอย่างช้าๆ และเห็นร่างของคุณลุงประวิตรยืนอยู่ใต้ต้นมะลิอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาดูต่างออกไป ผิวของเขาอ่อนนุ่มเหมือนคนหนุ่ม แสงสีทองล้อมรอบร่างนั้นไว้ และในแววตาไม่มีความเศร้าอีกต่อไป มีเพียงความอบอุ่นเหมือนดวงอาทิตย์ยามเช้า เมอ้าปาก แต่พูดไม่ออก เสียงในลำคอเธอหายไป หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ คุณลุงยิ้ม หนูเมขอบใจนะที่ทำให้เธอได้พักเสียที เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนพูดอยู่ใกล้ข้างหู เธอก้าวเข้าไป แต่เมื่อพยายามจะจับมือ ร่างของเขากลับเริ่มโปร่งใส เหมือนละอองแสงที่พร้อมจะปลิวไปกับลม ไม่ต้องกลัวนะลูกเขาพูดช้าๆ ที่นี่จะไม่ทำร้ายใครอีกแล้ว แสงรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นอบอุ่น กลิ่นมะลิหอมฟุ้ง แต่แฝงด้วยกลิ่นใหม่ กลิ่นของดินที่เพิ่งได้รับชีวิต ใบไม้ร่วงจากต้นมะลิลอยช้าๆลงรอบตัวเธอ เหมือนหิมะที่ตกในฤดูร้อน เมยกมือขึ้นแตะหยดน้ำตาที่แก้ม เธอไม่รู้ว่ามันเกิดจากความเศร้า หรือความรู้สึกที่ได้เห็นความสงบในที่สุด ร่างของคุณลุงค่อยๆละลายไปกับแสง เหลือไว้เพียงเงาจางๆ ก่อนจะหายวับไปในอากาศ เสียงสุดท้ายของเขาดังเบาๆ รักษาสวนนี้ไว้นะ มันเป็นสวนของพวกเรา เมยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความเงียบ ทุกอย่างกลับมาสงบ ไม่มีเงา ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงเสียงลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ เธอมองไปที่ต้นมะลิ กลีบดอกไม้ที่เคยร่วงโรยกลับผลิบานใหม่ แสงแดดตกกระทบทำให้กลีบสีขาวสะท้อนเป็นประกาย เหมือนสวนทั้งสวนหายใจอีกครั้ง เมเดินช้าๆไปจนถึงโต๊ะไม้ บนโต๊ะมีกรอบรูปเดิม แต่คราวนี้มีภาพใหม่ ในภาพนั้นมีหญิงสาวในชุดขาว ชายหนุ่มที่คล้ายคุณลุงในวัยหนุ่ม และเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าคือเธอเอง หัวใจของเมสัน เธอเอื้อมมือแตะกรอบรูป ทันใดนั้นลมพัดผ่านแรงหนึ่งครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้งลอยมาตามสายลม ครอบครัวกลับมาพร้อมกันแล้ว เมยิ้มจางๆ เธอนั่งลงข้างโต๊ะไม้ วางมือบนพื้นดินที่ชื้นเย็น รู้สึกถึงชีพจรของสวนเต้นอยู่ใต้ฝ่ามือ แต่ในขณะเดียวกัน บางสิ่งใต้ดินเริ่มสั่นอีกครั้ง แผ่วเบาเหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคนที่ยังไม่จากไป เธอเงยหน้าขึ้น สายตาหยุดอยู่ที่มุมสวน ที่นั่นมีประตูไม้เก่าอีกบาน เธอมั่นใจว่าเมื่อเช้ามันยังไม่มีอยู่ตรงนั้น กลิ่นดินเปียกโชยมาอีกครั้ง เสียงเหมือนฝีเท้าเบาๆดังอยู่ข้างใน เมลุกขึ้น ร่างของเธอสั่นแต่ขากลับก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่ามันอาจจะจบ หรืออาจจะเริ่มต้นอีกครั้ง เธอผลักบานประตู เสียงเอี๊ยดเบาๆดังขึ้น แสงสลัวลอดออกมาจากข้างใน อากาศเย็นพุ่งเข้าปะทะใบหน้า กลิ่นเก่าของไม้และความชื้นกลับมาอีกครั้ง ในเงามืดนั้น เธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผมยาวปลิวเบาๆ ในมือถือดอกมะลิหนึ่งดอก และเสียงแผ่วเบากระซิบออกมาอีกครั้ง หนูจำฉันได้ไหม เมก้าวเข้าไปอีกก้าว แสงจากด้านนอกส่องเข้ามา เผยให้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของหญิงสาวคนนั้น รอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและเศร้า เรายังไม่จบ ยังมีบางอย่างที่เธอต้องรู้ เสียงประตูค่อยๆปิดลงข้างหลังเธอ สวนทั้งสวนกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง มีเพียงแสงสลัวลอดออกมาจากรอยประตู และกลิ่นมะลิที่ไม่เคยหายไปจากที่แห่งนั้นเลย ภายในห้องที่อยู่หลังประตูไม้เก่า แสงสลัวอาบไปทั่วพื้นดินและผนังที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ เมยืนเงียบ ลมหายใจของเธอผสมกับกลิ่นดอกมะลิที่หอมปนเศร้า หญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงกลางห้อง เธอหันมาช้าๆ รอยยิ้มของเธอไม่หลอกหลอนอีกต่อไป แต่นุ่มนวลเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ลอดผ่านหมอก หนูมาช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากความทรงจำ เสียงของเธอแผ่วเบาเหมือนเสียงลม ตอนนี้ฉันไม่ต้องรออีกแล้ว เมพยักหน้า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว คุณจะไปไหนคะ หญิงสาวยิ้ม ที่ที่ไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป แต่ฉันจะฝากสิ่งสุดท้ายไว้กับเธอ เธอยื่นมือออกมา ในมือมีดอกมะลิหนึ่งดอก สีขาวบริสุทธิ์ แต่ตรงกลางมีประกายทองเล็กๆส่องแสง เมยื่นมือรับ ทันใดนั้น กลีบดอกมะลิแตกกระจายเป็นแสงละเอียด หมุนวนรอบตัวเธอ อบอุ่น สงบ และเต็มไปด้วยความรู้สึกของการให้อภัย หญิงสาวค่อยๆจางหายไปในหมอก แต่เสียงของเธอยังลอยอยู่ในอากาศ ดูแลสวนนี้แทนฉัน ให้มันมีชีวิตต่อไป เมื่อทุกอย่างเงียบลง เมยืนอยู่ลำพังในห้องเก่า แสงแดดเริ่มลอดเข้ามาทางหน้าต่างไม้ เสียงนกร้องกลับมาอีกครั้ง เธอเดินออกไปที่สวน ดอกมะลิบานสะพรั่งเต็มไปหมด กลิ่นหอมอ่อนๆโอบล้อมเธอไว้ ราวกับมือของใครบางคนที่ยังคอยปกป้องอยู่ห่างๆ เมนั่งลงใต้ต้นมะลิ มองไปที่โต๊ะไม้ซึ่งตอนนี้วางกรอบรูปใหม่ ในภาพนั้นมีชายชราหญิงสาวและเธอเอง ทั้งสามคนยิ้มให้กัน สายลมพัดเบาๆ กลีบดอกมะลิร่วงลงบนตักของเธอ แสงแดดระยิบระยับบนผิวดิน ทุกอย่างในสวนเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยชีวิต เมยิ้ม เธอรู้แล้วว่าสวนลับของคุณลุง ไม่ใช่แค่สถานที่แห่งความทรงจำ แต่มันคือหัวใจของความรัก ที่แม้เวลาจะพัดผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังหอมอบอวลอยู่ไม่จางหาย